ครับ วันนี้พามาชม การ ติดตั้งเฟี้ยมนะครับ อันนี้เฟี้ยมเป็นเฟี้ยมสองหน้านะครับทำจากไม้เก่านะครับ หนาประมาณนิ้วสองถึงนิ้วครึ่งนะครับ ผมเป็นฝาเฟี้ยมจากไม้เก่า ในทีมช่างเรากำลังติดกันนะครับ เฟี้ยม นี่ครับ พอใส่แล้วก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับผมทีมช่างเรากำลัง ติดอยู่ เฟี้ยมครับ ไม้เนื้อแข็งทั้งนั้นครับผม นี่ครับ ฝาเฟี้ยมไม้เก่าสองหน้าสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ รับทำครับผม เฟี้ยมมาใส่รอบๆนะครับแล้วค่อยขึ้นโครงมุงหลังคา นี่ครับทีมช่างเรากำลังติดตั้ง ครับสนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้า ครับผม
ติดตีบักกันนะ